สองร้อยแปดสิบค่ะ หัวไข่มันแก้ว
โอ้ย ตัวใหญ่จริง ดู อู้หอยแครงหอยคาง อันนี้สองร้อยยี่สิบ
แต่มันอยู่แค่เนี้ย สามร้อยได้
สามร้อยอ่ะ
นี่นี่นี่ดูนี่เพื่อนตัวเดียวกัน
สามร้อย
หมูสดสด
ตัวเดียวกัน
สองโล
สองห้าไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับสองหก
จ้าห้ายี่
ครับห้าสอง
อู้ วันนี้กุ้ง
ใหญ่จ้า สองหกเลยจ้ะ
อ๋อโล รถ
เวลากิน
<laughs>
เวลากินโอ้ยนี้ซื้ออีกดีกว่า
ใช่ใช่ แถมแถมไปเลย
ห้าร้อยยี่สิบจ้า
วันนี้สองโล กุ้ง อ๋อรถรถเรือสองหก
จิ้มก็มีนะอร่อย นี่จ้าห้าร้อยยี่สิบ จ้า เช็คชื่อด้วยนะวิลาวันของน้อยโลนึง
ยังยังครับ
เอายัง สองหกเลย
อ๋อลดราคาใช่ไหมเนี่ย
เรียบแล้วเรียบแล้ว นะ อันนี้ก็สามร้อยได้เดี๋ยวสักโลได้
อ๋อ
โลให้ต่ำกว่าคุณเลย
ห้าร้อยยี่สิบ
ต่อวันขอบคุณค่ะเรียบร้อยจ้ะ มาจ้า
นี่เป็นกุ้งขาวนะ กุ้งขาวกุ้งขาวไซส์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โลสามร้อยเลย พิกัด ตลาด ลานโพ เมืองพัทยานะผมโอ้นี่ใสๆเลยนะ แดงแป๊ดเลย สองร้อยแปดสิบบาท
ในเชเตอร์ไปใช่ไหม
ว้าว ตัวใหญ่
พออะไร
น้ำจิ้มมีพร้อมให้บริการ หมดแล้วฝั่งโน้น นี่เป็นร้านปูเนื้อนะครับ มาเที่ยวมาอุดหนุนได้นะครับผมกับร้านอาหารทะเลนะครับผม ปูร้านนี้เป็นร้านปูนะ ปูไข่เนื้อ <coughs> ปูไข่ทะเล อันนี้เป็นอ๋อปูปูเนื้อโลละเจ็ดร้อย ตามไซส์ตามขนาดนะครับอันนี้ไซส์ใหญ่นะครับเนี่ย พันห้า นี่ห้าร้อยก็มี นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน
พี่แอนน้ำจิ้มถุง ห้าสิบบาทละกัน พอไหม โลนึงนะ ให้กินน้ำจิ้มอย่างเดียวกุ้งไม่ต้องกิน
กั้ง
ย่าไม้ แล้วปาน ลงห้าลงห้า ลงห้าย่าไม้แล้วปาน
อ๋อบอกเลยว่ามี ตัวใหญ่ๆราคา สูงๆไปเลย เป็นหมึกหอม โอ้ สามร้อยโอ้ใสๆนะ สดๆเลย อืม ร้านนี้สองร้อยสองร้อยหกสิบเหมาเลย <laughs> อันนี้ หัวมัน สี่ร้อยห้าสิบ กุ้งขาว แช่เย็น
พี่ปูไปจ้ามาพี่จ้าดูอะไรนะมันตกไหมครับพี่พี่ดูก่อนจ้า
เดินไป
รถตกไม่ไหมจ้า
หมึก
เอาละจ้า
เนื้อปูไข่
อันนั้นไข่จ้ะพี่
ไข่ไข่
สามแปดจ้าสามแปดจ้าเอาก่อนไหมครับ
ร้านนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
วิทย์ไปไหนล่ะ
อันนี้เป็นหมึกหมึกขาวตัวใหญ่ โลละสามร้อยร้านนี้นะตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากครับ
แล้วก็อันนี้สองกิโล
เราไปซื้อร้านนี้ นี่นะเนี่ย ตัวใหญ่จริงครับทุกคน โลละพันห้าอันนี้โลละพันสามนะครับเนี่ยก็ ขนาดก็ย่อมย่อม นี้พัน มีแซลมอนก็มีนะ นี่ไง หมึกกระดอง
พี่เห็นที่ปากร้ายๆอ่ะไม่มีอะไรนะ
อ๋อ ร้านนี้ลดราคาแล้ว นี่ ร้านนี้นะลดราคา คนฮุ บ่าวนิพลก็ว่าจะมาเอาร้านนี้แล้วเนี่ย โดนเหมาแล้วเนี่ย <coughs> หมด อู้ หมดแล้วนะ
สามโลมีไหมเนี่ยหมดยัง ไม่มีแล้วหมดแล้ว นี่แหละกิน
น่าจะหมดแล้ว ขายดีครับร้านนี้ลดราคาครับ จากสองร้อยแปดสิบเหลือสองร้อยหกสิบ หมดแล้ว
อันนี้ two กิโลอันนี้ two กิโล no have แล้วไม่เจอ น้องเอาไปหมดเลยเนาะ
หมด
ไม่มีแล้ว เขาจะเอาสามเนี่ยแต่มันไม่มีแล้ว
อ๋อ
ประมาณสองโลครึ่ง
เหมาแล้ว
มิสเตอร์ no have แล้ว
อ๋อ
他吃不到
หมด
สองโลสามเนาะ
เรามัวแต่ลีลานะครับ <laughs> ไม่ได้เลย อ้าว อุตส่าห์ว่าเราจะเดินถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูหน่อย โดนเขาเหมาหมดเลยเมื่อกี้ หมดเลย ตอนนี้สองร้อยแปดสิบ มีหลายร้านนะผมแต่ร้านเมื่อกี้เขาลดราคานะครับ มันสดด้วยนะเมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ ทั้งสดแล้วก็ตัวก็ไซส์ก็ ไม่ถือว่าเล็กมากนะครับ ไซส์น่าจะได้อยู่
ตลาดนี่
นี่ อันนี้ก็ได้นะ ใหญ่ โลเท่าไหร่ครับเนี่ย สามร้อยเหรอ อ๋อ
บิ๊กไซส์เอาเอาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไง
เอาโลนึงนะครับ ลดได้ไหมนะครับ
ลดไปแล้ว
เอาตัวใหญ่นะ เท่าไหร่
สามร้อยหกสิบ
เอาอีกเอา เอาอีกสี่ร้อยอ่ะ เท่าไหร่ครับ แถมแถมไปเลยก็ได้นะครับ
เอาลงครึ่งเลยไหมสี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้เท่าไหร่แล้ว
จะครึ่งแล้ว
ได้หมึกได้เราได้หมึกขาวนี่แหละครับ
ซื้อสี่ร้อยห้าสิบ
หมึกขาว ก็พอ เดี๋ยวเราไปหาน้ำจิ้มต่อครับมาครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ทางทอน โอ้ยดูปูดิตัวเป็นๆเลย
หนึ่งขีด